สาม เคล็ดลับกินเจอย่างไรให้ไม่อ้วนผิวสวยสุขภาพดี ช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจนะคะ เกดเองก็กินเจด้วยเช่นกันค่ะ อยากจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกัน แล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่ละเว้นเนื้อสัตว์ใหญ่แล้วก็กินเจด้วย กินอย่างไรถึงจะสวยใสได้สุขภาพดีด้วยแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ให้เลี่ยงของทอดหรือว่าของที่ไปทอดน้ำมันเยิ้มๆความร้อนสูงๆ พวกนี้ส่งผลกับสุขภาพด้วย ถ้าเรากินของทอดเยอะๆ จะร้อนใน กินของทอดเข้าไปไขมันที่ได้เยอะเกินไป ผิวเราก็จะเกิดความมัน เกิดสิวง่ายในช่วงที่รับประทานของทอดเยอะๆ และน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะ ให้เลี่ยง เลี่ยงเป็นยังไงก็คือของต้มของนึ่งค่ะ แต่ไม่ต้องซดน้ำซุปแบบเยอะๆนะ เพราะส่วนมากถ้าเราไม่ได้ปรุงเองหรือว่าทำอาหารทานเองในบ้านน้ำซุปอาจจะมีในส่วนของผงชูรสที่มากเกินไป หรือว่าโซเดียมมากเกินไปนะคะ ก็ทำให้ส่งผลตัวบวม บวมน้ำได้ แล้วก็จะดูฉุกว่าเดิมค่ะ สอง ดื่มน้ำให้มากและงดพวกของหวานน้ำหวานงดไม่ได้ก็ลดลงก็ยังดี เพราะส่วนมากเวลาเราเดินไปเห็นปักธงเจเหลืองๆ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำหวานของหวานทั้งนั้นเลย ด้วยความที่กินเข้าไปบางทีไม่ค่อยอยู่ท้องเพราะโปรตีนน้อย เราก็จะไปสรรหาขนมมาทานเพิ่มเติม ส่วนมากก็จะเจอขนมหวานที่ใส่กะทิ หวานหวานทั้งนั้นเลย ขนมครก ขนมตาล ขนมถ้วย <laughs> ของหวานต่างๆ เพียบเลยบ้าบินอีก แล้วสารพัดเลยที่ปักธงเจ ข้าวหลามก็ใช่ ส่วนมากเห็นไหม แป้งน้ำตาลทั้งนั้นเลย น้ำหวานพอเราเดินไปอีก น้ำปั่น น้ำผลไม้ น้ำอ้อย น้ำตาลสด ถ้าเราลดได้ก็จะดีต่อสุขภาพเรานะคะ แต่ถ้าเราติดกาแฟก็เลี่ยงดื่มเป็นอเมริกาโน่ ก็คือเป็นกาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาล ก็จะดีต่อสุขภาพด้วย แล้วก็ดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร ผิวเราจะได้สวยใส ดีท็อกของเสียออกทางปัสสาวะได้ด้วย รวมถึงขับถ่ายดีด้วยนะคะ ข้อที่สามค่ะ โปรตีนต้องถึง เพราะในช่วงที่รับประทานเจ ส่วนมากที่เห็นเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นประเภทแป้งใช่ไหมคะ ทีนี้โปรตีนกินถึงผิวเราจะได้ไม่เหี่ยว ไม่โทรม กล้ามเนื้อยังอยู่ อ่ะ กินยังไงก็คือสิ่งที่มีโปรตีนสูงๆ เช่น เต้าหู้ นมถั่วเหลือง ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วลันเตา ถั่วแดงก็ได้ ผักที่มีโปรตีนสูง เช่น บรอกโคลีค่ะ อ่ะ สิ่งเหล่านี้ต้องรับประทานให้เพียงพอนะคะ ผิวเราจะได้ไม่เหี่ยวไม่โทรมและยังสวยใส ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่รับประทานเจอยู่แล้วก็อยากจะดูแลผิวให้สวยใสในช่วงนี้ด้วย เกดก็มีแนะนำนะคะ ด้วยใจ สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ค่ะ ที่เกดก็ใช้เองด้วยในวัยใกล้จะ ห้าสิบ ละ ก็ตัวนี้เลยเป็นตัวบำรุงลดฝ้ากระจุดด่างดำ ลดเม็ดสีเมลานินที่ตรงเข้าไปจัดการเอนไซม์กระตุ้นกระตุ้นฝ้า มันเป็นต้นตอเลยนะที่ทำให้เราเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วยังเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น รวมไปถึงช่วยลดอาการแพ้สารอาการออกแดดแสบแดง ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ และเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวให้ผิวเรายืดหยุ่นขึ้น แล้วก็สวยใสลดริ้วรอยด้วยค่ะ โดยเซรั่มใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดดแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ บี พี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ เข้าได้ทุกสีผิว สุดท้ายล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึง แนะนำเป็นสบู่สมุนไพรว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายค่ะ แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ